ตีเลย ตีเลย
น้องมอสการถนั่นนะมันต้องปะยางรถยนต์
มันจมน้ำแล้วอ่ะ
ที่ไหนปะนะ
อะไรอ่ะ
ก็นะ
อะไรคะ พี่ก็ยอดเล่นสร้างบ้านก่อนเลยนะ เฮ้ยที่จริงอันนี้มันเป็นแบบ PVP มันเล่นก่อนอัดอยู่บ่เนี่ย แต่มันไม่มีกล่องไง อัดอยู่บ่เนี่ย ฮะ อัดอยู่เหรอ อันนี้อัดคลิปอยู่ อ๋อ มา ไม่มาเล่นด้วยกันอ่ะ
ถามก่อนดิ ยายหากระลูกตอนออกมาแล้วคือกันขนาดละ
เมียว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  ไปตายแต่เธอที่รัก
จักรยานจะซื้อ ยายจักรยานนะ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคโอเค
มาได้เลยอ่ะ นะ บอกกินไปด้วยเดี๋ยวนี้
บอเอาไปยาขับยาโค้งไง
กับบ้านญาติตัวไหนบ้านเอง บ้านยายกับปู่อยู่นี่
อะไรกับบ้านตาบ้านยายกันจริงยามีปูเลย
แกล้งน้องดีกว่าเว้ย
ถ้าอันนี้เขาไม่รู้ตะรวยก็
สายเดียวเดียว บอลูกสายเดียวก็เป็นยาม แต่
ถ้าอันนี้บ่ไม่รู้เอง
ดาวน์โหลดโยมกดเนี่ยรีเซ็ต ด้วยปล่อยเบอร์เข้าไปหกเบอร์ แอนของ A7 เนี่ย
สแกนนิ้วมือผิด
แล้วรีเซ็ต
ก็จะเล่นไปทั่วเนี่ย
ไปตั้งสแกนนิ้วมือไว้ให้ไปสแกนข้างซ้าย
ก็ได้นะเนี่ย
สแกนข้างซ้ายเลยล็อกเลย
เออเดี๋ยวดาวน์โหลดนั่นโยไปอย่างดอก
อัปเดต
เอามา
บ่มีไพ่แหละ
เจ็บแล้ว
มามา
วันนี้แป๊บนึง
ไม่เกี่ยวอะไรวะวะน่ะ
เล่นแล้วคืนนะ
ตายแล้วอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ ใครอยู่ข้างล่างอ่ะอุด TNT เลย ไม่มีเอาเหรอ
กินแต่นอกมาให้สิ ไปไหน เก็บผักนะ
<laughs>
เออไป
เดี๋ยว
เห็นคนนั่งรถออกมาโอ้เมื่อยจังคนขับ
ไอ้โดน
โอ้ยใหญ่เลย
มัน
นอน 700 โลแล้ว 700 โลพวกผมทุกๆ 20 กิโลลงมาถึงหน้าน่ะ
เห็นคนนั่งนั่งบิวลงมาโอ้เหนื่อย เออ บอยโอ้ยเจ็บตูดแล้วคนขับเห็นลงมา
ยายอ่ะ เห็นอย่างมาได้ต้องนั่งเฝ้าต้องนั่งคุยเพราะงั้นมันที่หลับ ขับรถเก่งเสีย
ตายละ
ตายแล้ว
เลยขับรถมือเดียว เก่ง
ในสมองอ่ะ
อ๋อคนเคย
ลงไปนอนอาการกำเริบขับไปแล้วมันยักมันหลับอยู่ตลอดนะทำงาน
อย่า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 ใช้หินอุดใช้หินอุด
เขียนเรียนมือ
มันต้องบรรลัยไส้แล้วฟูจิเอ้ย
ตอนนี้
ไป
เพราะถนนไม่เนี่ยมันดีที่มา
ดีไปแล้ว
ดีเลนหมดเลย
ปิดไว้ปิดไว้
ลำบาก
เออแต่ไปจำไม่ได้
อ๋อถ้าทางแค่
แล้ว มาแล้วอ่ะ
มันจะติดอย่าบเลนมันก็ตีเลนนะ
มันมีตัวขึ้นเขาเดียว
โห
กวาง
ปากกา
จะนั่นแหละ
ปากกาไส้แตก อู้ตายแล้ว เปลี่ยนปากกาใหม่ดีกว่า
110 120พอ120ลูกมันตั้งได้ถ้ามันเกิน120จะเสียงดังเตือนนะ
แค่นี้นะลอย
หนูอย่าพึ่ง
มาเสียเวลาที่
อย่าพึ่ง
ไม่เลย
รถแค่
ไม่มาเว้ยยังไม่มา
เราตรงนี้แทรกมาได้ร้อย
ฟูจิมันมีกล่องแต่กล่องมันบั๊กอ่ะ มีกล่องแต่กล่องมันบั๊กอ่ะ เนี่ย มันเป็นกล่องล่องหนอ่ะ ทุบมาแล้วได้กล่องธรรมดาทำไงดี ไม่มีของหาอะไรเลย อันนี้พี่คุณหินเรียบร้อยแล้วนะ เล่นเลย
ไม่รู้ในคลิปแต่ว่าเราทำเป็น
โอ้ยชิบหาย
อยากดูหัวเราะกิ๊กกัน
เออทุบออกมาสิ เป็นไม้อ่ะ
เยอะ
คุณขุดหินได้ไงวะ คุณเคทีฟ
จุดยากันยุงนี่แหละ
แม่
ยากันยุงเสียบปลั๊ก
มัน รอดได้ไงวะ มึงห้ามรอด นี่ต้องไป เอาไปเด็ก แม่งเอ้ย
ขี้เกียจจด ไม่เนาะ
เฮ้ย ได้ด้วย
เบิร์ดโตเบียร์
เบิร์ดเบิร์ดตกเบิร์ด เฮ้ย ย่า
หน้าแดงมาแท้ลูกบอกปุ๊กตอนแรกบอกไม่กล้ากินเลยอ่ะบอกเก็บ500 500บอกกินไปเถอะ
โอ้ เดี๋ยวไปใจกับตา
พี่อะเล่น แกล้งน้องอะ
เอาแกล้งนิดหน่อยเองวะ
แป๊บนึง เดี๋ยวไปดูกล่อง เกาะอื่นก่อนว่ามันมีกล่องไหม
มี
เดี๋ยวเรามาดูอยู่เนี่ย จดรายงานแป๊บ
มี มันล่องหนอยู่นะให้ดู
จดไปมั่วซั่วหมดเลย แล้วพี่มองเห็นได้ไงอ่ะ
พี่ขุดหินอยู่ ขุดไปขุดมา เฮ้ย ทำไมมันขุดยากๆวะ ขุดมา อ๋อ มันเป็นประกายคล้ายๆ คล้ายๆ เออ อันเนี้ย
พี่ขุดเกาะนี้เหรอ พี่ขุดตรงไหน
เดี๋ยวพี่ดูก่อน แต่ละเกาะมันไม่เหมือนกันเปล่า
แป๊บนึงนะ
อยู่ไหนวะ
น่าขำ